แซนด์วิชจะอร่อยได้สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนอกเหนือจากองค์ประกอบอย่างอื่นนะคะ นั่นก็คือตัวน้ำสลัดหรือว่ามายองเนสนี่แหละค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนน้ำจิ้มให้เป็นน้ำสลัดทาขนมปัง แล้วแซ่บเวอร์อร่อยมากค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะมีเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆนะคะ แถมให้ตรงช่วงกลางๆคลิปด้วยนะคะ อันดับแรกเราต้องนึกถึงไส้ก่อนนะคะ ว่าเราจะใช้ไส้อะไร วันนี้เราจะทำน้ำสลัดแบบจัดจ้านใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไส้ขอให้จืดนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดไส้จัดจ้านด้วยแล้วน้ำสลัดจัดจ้านเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเวอร์วังไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะใช้อกไก่นะคะ อกไก่ก็นำมาต้ม แล้วก็นำมาขูดขูดขูดให้เขาแบบว่าเป็นเส้นๆฝอยๆ วิธีการทดสอบอกไก่จะได้ไม่ต้องกังวลว่าสุกไม่สุกก็คือผ่าเลยค่ะ เอาง่ายๆเลยนะคะ ผ่าดูนิดนึง ถ้าเกิดข้างในสุกก็โอเค ทีนี้น้ำสลัดค่ะ เราก็มาเริ่มต้นจากตัวน้ำจิ้มชาบูที่เหลือนี่แหละค่ะ ของแอดมินเหลือไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาดัดแปลงก็คือใส่ลงไปปุ๊บ ใส่มายองเนส ตามด้วยซอสพริกค่ะ และตามด้วยพริกปาปริก้า เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่ชอบนะคะ หลังจากนั้นก็มาทาบนขนมปังค่ะ จริงๆ คืออันเนี้ยจะทำเป็นชิ้นหนึ่งไส้หนึ่งชิ้นหนึ่งไส้หนึ่งแล้วจะมาตัดแล้วก็มาวางติดกันนะคะ แต่เผอิญตัวน้ำสลัดมันเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ขอดัดแปลงนิดนึงก็คือกลายเป็นว่า 4 ชั้นไปเลยค่ะ ก็เราก็จะวางผักนะคะ ชั้นนี้ก่อน วิธีวางผักนะคะเคล็ดลับเลยค่ะตัวนี้ การวางผักให้ฟูๆนะคะ ก็คือนำผักเนี่ยใบผักนี่มาวางเกยๆกันซ้อนๆกันนะคะ หลังจากนั้นก็บิดตรงปลายนิดนึงแล้วก็วางตัวผักลงไปก่อน แล้วก็เอาตรงปลายเนี่ยไปวางทับอยู่ตรงกลางนะคะ แค่นี้เองค่ะ อันนี้เราก็พลิกกลับมาแล้วนะคะ จริงๆ คือถ้าทำจริงๆ ไม่ต้องพลิกนะคะ แต่ว่าอันนี้แอดมินทีแรกกะจะทำเป็นชิ้นๆไปแล้วปรากฏว่าเปลี่ยนใจเนื่องจากว่ามีน้ำสลัดเหลือเยอะก็เลยต้องนำมาประกบติดกันทั้ง 4 ชั้นเลยค่ะ ทีนี้เวลาเราวางผักแต่ละชั้นเนี่ยการที่จะทำให้ผักเนี่ยมันเหมือนเวลาเราหั่นแล้วมันไม่ดีดออกหรือว่าไม่เลอะเทอะเนี่ยอันนึงที่จะช่วยได้เลยนะคะ คือหยอดมายองเนสบางๆ เพื่อให้มายองเนสเนี่ยไปเกาะผักติดกันนะคะ มันก็จะทำให้การวางไส้หรือการวางผักอย่างอื่นที่ติดกันเนี่ยมันจะทำให้มันเกาะกันดี แล้วเวลาที่สำคัญเลยอันนี้เวลาตัดนะคะ สมมติว่าเราประกบปิดกันแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 3 ชั้นหรือ 4 ชั้นยิ่งถ้าสูงยิ่งต้องจัดค่ะ เราต้องจัดการ เขาเรียกอะไรตะล่อมมาค่ะหมายถึงว่าเอ๊ะจะเรียกตะล่อมดีไหมคือเหมือนกับประกบประกบเอามือประกบสองข้าง ตบตบเข้ามาค่ะ แล้วก็ตบบนนิดนึง แล้วก็หั่น ทีนี้พอหั่นเสร็จปุ๊บพอหมุนเราก็กดกดเขานิดนึง คือเหมือนกับว่าประคับประคองเขาให้อยู่ในรัศมีวงที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วตัวไส้ของเขาก็จะเป็นการติดกันกับข้างล่างจะทำให้หั่นง่ายขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้เราก็หั่นออกมาเป็น4ชั้น อันนี้คือแบบมีดใหญ่มีดเล็กไม่สำคัญเลยค่ะสำคัญอย่างเดียวคือเทคนิคการหั่นแล้วก็เทคนิคคือมีดต้องคมค่ะ ออกมาก็จะได้สวยงามแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำไปวางในกล่อง อันนี้คือถ้าบอกว่าสูงนะคะ แบบว่ามันเยอะเกินจริงแล้วไม่ละค่ะ ก็เหมือนเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ ๆ ที่เราสามารถทานได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเวลามันมารวมกันเป็นชิ้นเนี่ย มันก็ทำให้มีรสชาติที่อร่อยมากขึ้น ถ้าใครชอบไอเดียดีๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันค่ะ